คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการดวงชะตาพาเพลิน by aum tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขอีกแล้วนะคะ ขออนุญาตปรับชื่อนะคะ นิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้กำลังปรับ ช่องให้มันมีความแบบว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ทุก คนเลยที่มากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกริ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ ให้กับทุกช่องทางของอ้ำเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ ติดตามนะคะ แล้วก็ชื่นชอบทุกๆคลิปของอ้ำเลยนะคะ ก็ วันนี้นะคะ topic ของเรานะคะ ดวงชะตาพาเพลินเนี่ยก็จะพาทุกท่าน มาดูว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี 2563 นั้น 64 สิ 64 นั้น แต่ละท่านจะได้พบกับสิ่งดีๆอะไรกันบ้างนะคะ มีให้เลือก 3 choice ค่ะ choice ที่ 1 2 และ 3 นะคะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะ เลือก ใบที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายน ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เรามาดูคำทำนายเลยนะคะ เริ่มต้นจากคนที่เลือกไพ่ใบแรกก่อนใบนี้นะคะ มาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายนนั้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรนะคะNine of Pentacles นะคะ จะบอกว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆเลยเนี่ย ก็คือความมั่งคั่ง มั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงินนี่นำมาอันดับแรกเลย แสดงว่าน่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะ มีชีวิตที่สุขสบาย แล้วก็มีเงินมีทองใช้ อย่างสุขสบายเป็นเขาเรียกว่าเป็นโชคลาภเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนของคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ การเงินนำมาเลยนะคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนปี 64 นะ คนที่เลือกไพ่ใบแรกคืออะไรมาดูกัน Judgment นะคะ ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นผลจากการกระทำของคุณนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่คุณกระทำผลที่คุณกระทำนะคะ สิ่งดีๆทุกสิ่งทุกหลายทั้งหลายทั้งแหล่ที่คุณกระทำมาในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะออกดอกออกผลให้คุณได้เห็นผลตอบแทนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหมั่นกระทำความดีเข้าไว้นะคะทำสิ่งดีๆเข้าไว้นะคะ ผลจากการกระทำความดีของคุณเนี่ยจะส่งผลให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะ เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะทำงานหนักมาก่อนในช่วงที่ผ่านมา อาจจะพยายาม ดำเนินการอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดความมั่นคงในชีวิตทั้งเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆนะคะ ในเดือนนี้ต้องบอกว่า ผลมันปรากฏแล้วนะ จากการกระทำของคุณล้วนๆเลยนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกอย่างหนึ่งคืออะไรมาดูกันนะคะThree of Wands นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของการเริ่มต้น ปัก หลักปักฐานอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องการงานเนี่ยต้องบอกว่ามันเริ่มจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน มีคนมาเจรจา มีคนมาติดต่อ มีคนที่ สามเข้ามาที่จะมาทำให้การงานมันแบบว่า มีความมั่นคงมากขึ้น มีคนมาช่วยงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ แม้แต่เรื่องของการเงินหรือความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยมันกำลังจะเริ่มผลิดอกออกผลเริ่มลุยแล้ว อาจจะในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นแค่การคิดหรือตัดสินใจตอนนี้เริ่มลงมือที่จะทำแล้ว เริ่มจะเดินทาง เริ่มจะลงมือ เริ่มจะลุย เริ่มจะจัดการอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนค่ะ สิ่งดีๆอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนมาดูกัน โอ้โห The Magician ขึ้นจะบอกว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือมันคือความสำเร็จอะไพ่คือคนที่เลือกไพ่ใบแรกปังมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรประสบความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าครบเครื่องนะคะ ทำอะไรก็หยิบจับอะไรมันประสบความสำเร็จไปหมดเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โอ้โห ว้าวจริงๆ ว้าวว้าวว้าวเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ สุดท้ายค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนั่นก็คือ จะบอกว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พักผ่อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Ten of นับอีกทีนึง <laughs> Ten of อ่ะ นึกชื่อลืมชื่อเฉยอ๋อ Ten of Swords นะคะ คือเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หลังจากที่ เผชิญ everything jingle bell มาหนักหนาสาหัสแล้วนะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ จะบอกว่าในเดือนนี้มันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ตามสิ่งที่คุณกระทำนะคะ ความดีของคุณมันจะทำให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆ มันทำความดีเข้าไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นที่มันหนักหนาสาหัสที่มันรุมมารุมมาตุ้มอะไรคุณที่ผ่านมาเนี่ย จะบอกว่ามันจบแล้ว มันจะจบแล้ว มันกำลังจะเริ่มต้นในสิ่งใหม่ที่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือ ภาพรวมของคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง และไพ่พิเศษที่คุณได้นะคะใบนี้นะคะ สิ่งที่คุณได้นั่นก็คือ When we want to see him, he is often away. When we got forgot, he came back around. Mr. Opportunity นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือเวลาที่เราแบบไปนั่งมองเป็นไปได้ว่าหลังจากที่ดูไพ่เนี่ยจะบอกว่าคนที่เลือกไพ่ใบแรกเป็นไปได้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะเฝ้ารอโอกาส เฝ้ารอสิ่งดีๆ เฝ้ารออะไรมากๆใหม่ๆนะ หรือไปโฟกัสกับมันมากเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบมันไม่มาสักทีอะไรเงี้ยแต่พอคุณแบบไม่ได้สนใจมันพอคุณแบบลืมๆมันไปอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าเอ้ยโอกาสมันเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนที่ ไพ่บอกก็คือสิ่งที่คุณมารุมมาตุ้มอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะทันทีที่คุณแบบว่า ลืมมันไปไม่ได้ไปโฟกัสหรือไปเร่งรัดอะไรมันมากเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะนี่คือ ภาพรวมนะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคนที่เลือกไพ่ใบแรกนั่นเองนะคะต่อมาค่ะคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะใบนี้ กระต่ายนะคะมาดูกันว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนปี64นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนปี64นั้นคืออะไรมาดูกันเลย ใบแรกต้องบอกว่าความสำเร็จมาแล้วนะคะ ความสำเร็จอะไรต่างๆนะเขาเรียกว่ามันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่จะไปสู่ผลสำเร็จนะคะจะบอกว่าสิ่งที่คุณกระทำสิ่งที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยความสำเร็จมันอยู่ตรงหน้าเลยขอให้คุณ สู้อย่าถอยลุยต่อไปนะคะทำอะไรดีอยู่ keep going ค่ะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าและเป็นความสำเร็จที่ดีงามด้วยและจะบอกว่ามีคนคอยผลักดันช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบข้างคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือน พฤศจิกายนปี64นั่นเองนะคะต่อมาค่ะมาดูกัน สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้คืออะไรนะคะ The Hermit นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกอย่างหนึ่งคือ เชื่อว่าหลายๆคนที่เลือกกองนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือการที่คุณเนี่ยได้อยู่กับตัวเองบ้าง ได้มีเวลาในการทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ได้เรียนรู้ ได้ทำความเข้าใจ ได้ทำความรู้จักตัวเองนะคะ ได้มีเวลาตัวเองในการตระหนักรู้ตื่นรู้ทำสมาธิ หรือว่าทบทวนตัวเองในหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มีความสงบเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งดีๆมากๆเลยที่คุณ อาจจะเคยวุ่นวายกับอะไรต่างๆเนี่ย ในเดือนนี้คุณจะเริ่มมีเวลาที่จะให้ตัวเองได้ตกผลึกได้สงบนิ่งอยู่บ้างแล้วนะคะ นี่ก็คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่2นี้ก็คืออะไร มาดูกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร Five of Cups นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น จะบอกว่า มันอาจจะเป็นการได้ โฟกัส คุณอาจจะมีการโฟกัสอะไรที่มองด้านเดียวนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณได้ กลับมาตกผลึกตัวเองมาโฟกัสตัวเองว่าควรที่จะโฟกัส อะไรที่มันเป็นมุมมองดีๆบ้างนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นอย่างเดียวกันนะแหละ ก็คือว่าคุณอาจจะมีเวลาในการอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการทบทวนตัวเองใคร่ครวญเรียนรู้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ย ต้องการอะไรนะคะ ในชีวิตนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้ตกผลึกตัวเองในนี้นะคะ ขออนุญาตขยายใบอีกหนึ่งใบหนึ่งเพิ่มหน่อย จะบอกว่า ผลผลิตอะไรของคุณเนี่ยต่างๆเนี่ย มันผลิดอกออกผล นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือผลผลิตอะไรที่คุณทำไว้เนี่ย มันอะ ผลิดอกออกผล อยู่มากมายเลยนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้ใช้ประโยชน์จะได้เก็บประโยชน์จากมันด้วย เพราะฉะนั้นขอให้คุณอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะทำไปให้เต็มที่มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้ว นะคะ แล้วก็คุณลุยมาเยอะแล้วขอให้ลุยต่อไปนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันกำลังมากำลังรวบรวมอยู่แล้วมันมีแล้วด้วยนะ คือมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้ว แล้วมันกำลังเขาเรียกอะไรอ่ะเก็บเล็กผสมน้อยค่อยๆเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ขอแค่อย่าท้ออย่าถอยทำให้เต็มที่ทำต่อไปนะ สิ่งที่คุณทำมันดีแล้วจงทำต่อไปนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่2สิ่งดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นอีกในเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นั้นมาดูกันเลย The Devil นะคะ จะบอกว่าคนที่ ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเบื้องหลังนะคะ หรือว่าเป็นทางโลกมายา หรือว่า <laughs> โลกมายา จะบอกว่าทางแบบสื่อทำสื่อทำการวงการบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็น เบื้องหลังอะนะคะ อาชีพเหล่านั้นเนี่ยจะโด่งดังและจะมีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็จะ มีเขาเรียกว่ามีอำนาจ <laughs> มีอำนาจมากๆ มีชื่อเสียงมากๆ มี ทำให้สามารถทำให้คนรักคนชื่นคนชอบคนชมได้มาก แล้วก็จะมีคนติดตามเยอะสำหรับคนที่ทำ สื่อต่างๆนะคะ ที่ทำเบื้องหลังจะขายออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ทางสื่อออนไลน์นะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดนะคะ แล้วก็จะมีคนติดตามคุณเยอะมากขึ้น จะมีคนชื่นชอบนิยมชมชอบมาติดตาม มารักใคร่เอ็นดูนะคะ มา สนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ แล้วคุณก็จะมีพลังในการทำสิ่งนี้เนี่ยอย่างดีมากๆ เต็มศักยภาพมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้น คือการได้ สงบนิ่งอยู่กับตัวเองอันดับแรก แล้วก็ งานที่เป็น สายเบื้องหลังอะไรต่างๆนะ หรือว่าสื่อ ทำออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยจะปังมากๆ แล้วก็ ทุกอย่างมันผลิดอกออกผลอยู่นะคะ ขอให้คุณอย่าท้อ อย่าถอยลุยไปให้เต็มที่ ความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีคนคอย support คุณด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่2นั่นเองนะคะ และพิเศษนะคะ ไพ่พิเศษบอกคุณว่า are you angry? Calm down นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ เวลาที่เราโกรธหรือว่าเรารู้สึกอะไรในเชิงลบเนี่ย เราจะรู้สึกแบบตัวใหญ่ แล้วก็มีอัตตาตัวตนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณ ตั้งสตินะคะ อยู่กับตัวเองให้มาก แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด คุณทำดีแล้วนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีแล้ว แล้วผลสำเร็จมันกำลังจะมานะคะ ขอให้คุณอยู่กับตัวเองให้มาก เข้าใจตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็เรียนรู้เพื่อพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้มากนะคะ แก้ไขตัวเองดีกว่าไปแก้ไขคนอื่นนะคะ แล้วก็ขัดเกลาตัวเองดีกว่าไปขัดเกลาคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรา ใจเย็นนะคะ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีกับทุกๆเรื่อง เรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีอคติเนี่ย เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นจงมีสติอยู่ทุกลมหายใจที่เข้าออก และจงมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยทัศนคติที่ดีนะคะ แล้วเรื่องดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตนะคะ มัน อวยพรให้ตัวเองบอกสิ่งดีๆ อวยพรให้กับตัวเอง พูดคำดีๆกับตัวเองนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง และทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวดีๆ ความโชคดีก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ คนที่เลือก ไพ่ใบที่3นะคะ ใบนี้ นะคะ ไพ่ใบที่3ใบนี้ โอ้ผิดใบนะคะ ผิดใบ <laughs> ผิดใบผิดใบขอโทษทีใบนี้ใบนี้ คนที่เลือกไพ่ใบที่3ใบนี้นะคะ นิสัยเอ้ยไม่ใช่นิสัย เบลอไปละหมดละสมอง เรื่องดีๆสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนะคะคืออะไรมาดูกันนะคะชาว ไพ่ใบที่3นะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนปี64คืออะไร Ace of Pentacles สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะจะมีโอกาสดีๆมีโอกาสใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมีความโชคดีใหม่ๆการเงินการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะนี่คืออันดับแรกเลยสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะก็คือโอกาสใหม่ๆทั้งการเงินการงานความมั่งคั่งนะสิ่งดีๆโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะอะไรอีกคะที่จะเข้ามานะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรมาดูกัน Page of Cups นะคะจะบอกว่าคุณมี Six Sense มีความสามารถคือเป็นความโชคดีอย่างนี้เลยดีกว่านะไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรความโชคดีมันหลั่งไหลเหลือเกินทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะหมดนะคะแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายมีพรสวรรค์ในสิ่ง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะนี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะหยิบจะจับอะไรพรสวรรค์ ความสามารถของคุณมันจะแบบ มันจะเหมือนมันจะเข้าล็อกลงล็อกไปซะทุกอย่างมันจะสามารถทำได้มันจะสามารถประสบความสำเร็จได้มันจะสามารถเรียนรู้ได้อย่างว่องไวและเร็วนะคะนี่คือแบบเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะส่วนหนึ่งคือมันเป็นพรสวรรค์เป็นความสามารถของคุณด้วยแล้วก็ คือมันเป็นสิ่งที่คุณมีอ่ะแล้วคุณก็มีความสามารถมีความโชคดี มีความโชคดีอยู่ในตัวมากๆเลยนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอ่ะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกคืออะไรมาดูกัน โอ้โห The Sun สดใส everything jingle bell ดีไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้ในเดือนพฤศจิกายนนี่ต้องบอกว่าปัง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 ปุริเย่วาตานาเบะไอโกะทุกสิ่งทุกอย่างมันดีไปหมดนะคะไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรมันสดใสมันเบิกบานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด มันดีไปหมดมันสดใสไปหมดโลกนี้มันช่างสดใสมันจะมีแต่สิ่งดีๆเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองทำอะไรจะหยิบจะจับอะไรประสบความสำเร็จไปหมดเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นี่ปังมาก มากมากจริงๆอ่ะ มีอะไรอีกสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ มาดูกันเลย ในเดือนพฤศจิกายนอ่ะ Eight of Swords นะคะจะบอกว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะคุณอาจจะมีอะไรที่ต้อง ลายล้อมมีความท้าทายนะคะมาลายล้อมชีวิตคุณแต่จะบอกว่าคุณจะตั้งสติได้จะมีสติที่จะก้าวผ่านพ้นผ่านสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะคุณจะมีสติคุณจะสามารถ ก้าวข้ามผ่านพ้นทุกๆความท้าทายไปได้อย่างดีนะคะไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่คุณจะมีสติมากเพียงพอที่จะผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้นะคะจะมีความแข็งแกร่งในจิตใจจะมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีสติปัญญาเกิดขึ้นกับคุณนะคะนี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะและสุดท้าย สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นก็คือโอ้โห The Empress ปังมากไม่รู้จะปังยังไงละแม่ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายนี้นะคะจะบอกว่าจะมีดวงนารีอุปถัมภ์นะถ้าเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเนี่ยจะบอกว่าจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณการเงินการงานความรักทุกอย่างมั่นคงไปหมด อะไรก็ดีไปหมดมันมีความมั่นคงมีแต่ความสุขมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในตัวคุณเองนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ผู้หญิงคนนี้จะมีผู้หญิงคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณจะหยิบจะจับอะไรผู้หญิงจะช่วย support คุณหมดแล้วมันจะปังมากมันจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มันจะมีแต่ความแบบโชคดีมันจะมีแต่ความแบบดีไปหมด everything jingle bell ดีไปทุกอย่างนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลยมันมีคนสนับสนุนนะคะตัวผู้หญิงเองเนี่ยก็จะบอกว่าทำอะไรมันก็มั่นคงไปหมดมันดีไปหมดมีแต่คนรักใคร่ รักใคร่เคารพเลื่อมใสศรัทธา เป็นที่ เขาเรียกอะไรเหมือนมีความเป็นแม่เป็นที่พึ่งของทุกๆคนที่ทุกคนให้ความเคารพรักนะคะแล้วก็ศรัทธาในตัวคุณนั่นเองนะคะและไพ่พิเศษ ใบนี้นะคะสิ่งที่คุณได้ก็คือ be patient and always remind yourself that the goal is yet so far นะคะ อดทนไว้นะคะ เขาบอกว่าอดทนไว้นะคะแล้วก็เตือนตัวเองตลอดเลยนะว่า เป้าหมายเนี่ยมันอยู่อีกไม่ไกลนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือให้คุณเนี่ยให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้นะคะว่าเป้าหมายเนี่ยมันยังอยู่ไม่ไกลนะคะทำไมหน้ามืดอ่ะ อ้าวมาแล้วโอเค <laughs> เป้าหมายมันอยู่ไม่ไกลนะคะเพราะฉะนั้น บอกตัวเองไว้อีกเป้าหมายมันอยู่แค่นิดเดียวนะเราจะไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนสู้ๆอดทนนะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วก็ให้เขาเรียกว่าอะไรอวยพรให้ตัวเองตลอดเวลาว่าจุดหมายมันอีกนิดเดียวไม่ไกลหรอกเดี๋ยวเราก็ถึงแล้วสู้ๆเว้ยอะไรอย่างเงี้ยบอกตัวเองอยู่เสมอนะคะแน่นอนว่าจุดหมายปลายทางเป้าหมายที่คุณอยากฝัน อยากจะได้ความใฝ่ฝันของคุณทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะและนี่ก็คือ Pick a Card นะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนของคน แต่ละ เลือกไพ่แต่ละใบนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่แต่ละใบนั่นเองนะคะแล้วก็แน่นอนว่าตามธรรมเนียมนะคะเราก็จะหยิบไพ่หนึ่งใบเป็น แนวทางในการใช้ชีวิตนะคะเป็นแผนที่ในการใช้ชีวิตเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้เบิกบานให้ตื่นรู้แล้วก็มีความสุขมีพลังนะคะซึ่งไพ่ที่ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะนั่นก็คือ พาใจกลับบ้านนะคะพาใจกลับบ้านคนส่วนมากไม่ไหลไปสู่โลกภายนอกก็เต็มไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็หลงอยู่ในโลกภายในที่เต็มไปด้วยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆกลับมารู้ร่างกายกลับมาอยู่ที่นี่เวลานี้ที่บ้านแห่งกาย คือวิธีง่ายๆในการกอบกู้ใจจากความหลงนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือบางทีเนี่ย เราใช้ชีวิตเนี่ยถ้าเกิดเราไม่หลงไปตามรูปรสกลิ่นเสียงทั่วไปเนี่ยบางทีเราก็หลงไปกับความคิดของตัวเองบางทีความคิดมันวูบวาบเดี๋ยวคิดนู่นคิดนี่คิดโกรธคิดเรื่องอดีตคิด กังวลไปอนาคตคิดไปเรื่อยนะคะซึ่งความคิดนี่แหละที่เราไปกังวล อนาคตหรือเราไปหลงไปอยู่ในอดีตนี่แหละมันก็คือต้นเหตุ ของการทำให้เกิดความทุกข์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ย คลายทุกข์หรือว่าไม่หลงไปอยู่กับ ความคิดเหล่านี้เนี่ยก็คือการพาใจกลับบ้านกลับบ้านนี่คือร่างกายของเรานี่เองนะคะกลับมารู้ร่างกายว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังนั่งอยู่หลังเราตรงหรือเปล่า เท้าเราเหยียบพื้นอยู่หรือเปล่าเท้าเราเป็นยังไงเรารู้สึกตัวแบบไหนนะคะมือเราวางอยู่ที่ไหนนะคะคิ้วของเราขมวดอยู่หรือเปล่านะคะ หน้าเราอมยิ้มอยู่ไหมหรือว่าหน้าบึ้งหรือว่าเป็นยังไงจมูกเราเป็นยังไงมากลับมาดูสภาพร่างกายของตัวเองนะคะนี่ก็คือการพาใจกลับบ้านนะคะเมื่อเรากลับมารู้ร่างกายของตัวเองว่าตัวเราเอง ทำอะไรอยู่วางอยู่จุดไหนเป็นยังไงนี่แหละค่ะคือวิถีนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้กอบกู้ใจจากความหลงที่หลงไปตามความคิดหรือหลงไปตามสิ่งต่างๆเนี่ยให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยความสุขมันก็อยู่กับเราณปัจจุบันเช่นเดียวกันนะคะและนี่ก็คือ Pick a Card ในวันนี้นะคะ เป็น Pick a Card สำหรับ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะคะของทุกๆคนที่มาเล่นคลิปนี้นั่นเองนะคะก็ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆนะคะแล้วก็เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นแผนที่ที่ดีนะคะ ให้กับคนที่มาดูคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแฟนเพจนะคะมี aum tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะ YouTube Channel aum tharinee นะคะแล้วก็ TikTok อ้ำ_3 T ธารินีนะคะก็ฝากติดตามนะคะมี รายการอื่นๆด้วยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นดวงชะตาพาเพลินนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันนะคะ เป็น pick a card pick a deck pick a stone หรือว่า pick a something อะไรก็แล้วแต่ รวมไปถึงการดูดวงของลัคนาราศีนะคะ ผ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีรายการอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการเกี่ยวกับ how to อะไรต่างๆนะคะ ที่จำเป็นการ กิจกรรมพาลูกเที่ยวนะคะเล่นกับลูกนะคะ หรือว่าจะเป็นข่าวนะคะ หรือว่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของพอดแคสต์นะคะ ที่จะเป็นเรื่องของธรรมะ เรื่องของการบำบัดจิตบำบัดใจ การ พัฒนาตนเองนะคะ การเจริญ สติปัญญา growth mindset mindfulness อะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีให้เลือกสรรมากมายเลย ส่วนรายการนี้ก็มีทุกวันออกอากาศทุกวันนะคะ ทุกวันเวลา 2 ทุ่มตรงนะคะ ที่ Channel แห่งนี้นะคะ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย